สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันจะเป็นเสาร์วันที่ 26 กันยายน 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มียังไม่ได้สนไลฟ์สดใน YouTube นะครับช่องชวนชมมนไซเลสนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและมาชมบรรยากาศสดกันทางไลฟ์สดใน YouTube นะครับ แจ้งวันหยุดแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้งัวปลาไหลเป็นไดนะครับแต่ว่าก็ได้ขายอยู่นะครับงัวเนื้อได้ขายอยู่นะครับ เพิ่นซื้อแล้วนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าราคาหลายปานใดนะครับแต่มีพายางเลาะเล่นไปนั่นพี่น้องครับ เอา แม่เล่ลูกบีบ 30,000เลย โอ้ยเล่พี่น้องแม่เล่ลูกบีบพี่น้อง เพิ่นขายกันแล้วพี่น้องสงสัยบ่ได้กำไรดอกครับ บ่ได้กำไรดอกเพราะว่า พุ่นนะแม่สูง140เนี่ยลูกแดงแดง ครับแม่ลูกลูกแม่ ครับเป็นแบบ ว่า30,000ว่าซั่น เป็นแต่บ่ได้กำไรเป็นคือจัง ครับ ทางนี่ก็คึกคักอยู่นะครับคึกคักอยู่ผู้ชมหลายอยู่นะครับ ครับคึกคักอยู่ผู้ชมหลายอยู่นะมื้อนี้ครับ โอ้หัวใจง่วง หัว คือบ่ล่ะครับ หัวสาว ว่าเพิ่นไปใดมาจะใดบ่เนาะครับ เหมือนกันนะหัวสาวมันใดมา สาวสูง145กำลังต่อราคากันอยู่ ไม่หอยมันต่อราคากันอยู่เดี๋ยวไปจอบฟังกันนะ หัวโอ้ แม่สาวครับเนี่ย
แม่สาว
ค่าจักบาทครับเนี่ย
ค่า17ครับ
17,000
17,000ด่างตาหลังมองตำนี้นะ
ครับอ่ะ
ครับด่างหลังนิดนึง
มี หลังขาวหน่อยนึงนะครับ 17,000นะครับขอบหูดำ
บ่ท่านมีลูกว่าแม่สาว
สาววันเนี่ยเคยมีลูกอยู่นะครับ
ท้องว่าง
ครับ สูง145บวกอยู่นะครับ ถ้ายืนเนาะ
140บ่ขาดหรอก
ครับ140บวกนะครับ145ได้ไหมจักตัวครับเนี่ย
ครับผม
ได้ไหมจักตัวครับ
มาตัวหนึ่งครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
061
061
896
896
5252
5252นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องพี่น้องครับ จมูกสวยนะ
เอานี่ดิ
จมูกสวย กระดูกซี่โครงดีนะครับ
บ่ไหนจักบาท
มีหลังขาวติดหลังขาวหน่อยหนึ่งนะครับ 17,000เอาสาวเนาะครับ ก็แม่นแม่เยี่ยมอยู่สาวนะมันนะทายางงามอยู่นะครับทายางงามอยู่นมซีบะมีติงนะครับ 17,000เสียดายโคมเหลวหันถามว่าท่านนะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อกันแล้วนะครับ
7 เดือน
แองกัสแบงกัสแองกัส7 เดือนสูง100
ลูกชาโลเล่
ลูกชาโลเล่เนาะ กัด ลูกเล่แม่เป็นเล่
ความสูง110
110นะครับ110 115บวกครับเปิดราคาอะไรไปไหนนึง
เปิดไว้15,000ครับ
15,000พี่น้องเอากัด แม่เป็นเล่นะครับ ไฮบริดกัดเล่นะครับ
แล้วก็สนเข้า
ครับ15,000ครับ FC ถามหาหลายรอบแล้วกัดหายาก นะครับกัดก็บีบหายากเลย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดหนึ่ง
095
095
856
856
9542
9542นะครับครับสนใจก็โทรมาสอบถามเด้อสาวน้อยพี่น้องกัดโค้งสร้างดีนะเบิ่งข้อเบิ่งนะครับ
แข้งขาดีครับข้อตรง
นะครับ ข้อตรงดีพี่น้อง อ้วนขึ้นมานี่แบบตันมือเลยนะครับ โค้งสร้างดี เป็นตะอ้วน
น้อย
ขาดน้ำเลี้ยงนี่นะ
ไปเป็นเขาเลยขายออก
ครับ
แม่มันท้องแล้ว
ครับไปขุน
แม่มันท้องเดือนครึ่งแล้ว
ครับแม่กับกำลังสิได้น้องกันในปีนี้ ครับเบิ่งนะครับ การเนี่ยส่งดีนะครับ ไปขุนอีกก็อ้วนนะครับ กัดนะครับ ครับ10,000 กว่าบาทนะครับ ดีนะครับเอา สนใจก็โทรมาสอบถามตำรวจพี่น้องกัดครับ กัดลูกเล่โอ้เดี๋ยวไอ้มินขออนุญาต หันหาแสงก่อนนะครับ หันหาแสงกันนะ นี่มีกัดอีก มีว่ากิว ออกเป็นว่ากิวครับ ว่ากิว ว่ากิว แม่นอน
แม่ว่ากิวครับ
ว่ากิวพี่น้อง
ลูกเป็นกัด
ลูกกัดแม่วากิวนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ
ตัวผู้
แม่กัดลูกวากิวโอ้แม่วากิวลูกกัด เปิดราคาหลายไปไหน
29,000ครับ
29,000นะครับเบิ่งแล้วนะเอา วากิวคนดำมีเขานะครับ โครงสร้างสูงประมาณ104นะครับ ครับ สูงประมาณ140นะครับ นะครับวากิว ลูกกัดพอพัน อนาคตพอพันนะครับ ครับ แม่วากิวลูกผสมกัด วากิวขนดำมีเขาเอาเมื่อนี้สายกัดกับกิวเจอ พ่อมีให้ได้เบิ่งอยู่นะครับ FC ก็ถามหาดู เอาไข่ลอยด้วยไข่ตรงหรือไข่สองหน่วย นะครับ บ่มีเขา พ่อเป็นกัดครับ แม่เป็นวากิวนะครับ
ลูก3 เดือนอยู่ครับ
หัวจะได้3 เดือนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
004
004
3070
3070นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ ถ้ายืนงามอยู่นะครับถ้ายืนงามอยู่นะครับ มื้อนี้แดดออกนะครับ แดดออก ครับ แดดออก เพิ่งกันนะท่านนี่มีงัวให้ดีถามมัน แต่ไม่ใช่ตัวนะครับมันเนี่ย
แม่ลูกกับแม่สาวครับผม
แม่ลูก ลูกตัวเมีย
แม่ครับลูกแรก
ลูกแรกนะครับแม่ลูกลูกแรกสูง140บวก ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแม่ลูกแรกเปิดราคาอะไรไปไหนนั่น
34,500ห้อง
24,500พี่น้องเอา
ประกันตำนี้ให้ครับ
ประกันตำหนิภายนอก
ครับผม
นมสีว่ามีติงพี่น้องสวงดีครับ หู ครับ หูดีนะครับหูดีบ่มีบ่ฉีกบ่แหว่งนะครับ ย่างรอบตัวบ่ได้เพราะว่าแสงมันมาได้อพี่น้องนะครับ มุมแสงมันบ่ได้นะครับ เอาจมูกสวยนะครับ ประกันตำหนิภายนอกพี่น้องครับประกันตำหนิภายนอก 20,000โอ้ย24,000นะ
ต่อรองได้ครับ
ครับต่อได้ลดได้อีกพี่น้องครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ตัวแม่ครับ
เอาไปเลี้ยง ปีหน้าก็ได้3ตัวแล้วปีหน้าก็3ตัว ปีให้นะครับอีกประมาณ2 ปีครึ่งกับ5ตัว5ตัว2 ปีกว่า5ตัวพอดีครับ สาวน้อย
14,500
นะครับ14,500 สาวน้อยรอผสมนะครับ
ครับผมต่อรองได้คือกันประกันตำนี้คือกันครับ
ประกันตำหนิภายนอกนะครับ เครื่องอมนะครับ ติดอมมาหน่อยนึงนะครับ เอานิสัยดีได้หรอมักหยอกได้หรอ
เชื่องครับเชื่อง
ครับ
จับได้บายได้คู่โตครับ
ครับจับได้ใบได้ทุกตัว
งอส่วนเขาไหม
ทำหัวตะสนเข้าไม้นะครับ14,500นะสูง135บวก
35 บวก
135บวก แดงดีนะครับ ติดเหลืองมาหน่อยหนึ่งนะครับ
เบิดระบอว่าเบิดระบอ
เอาย้อนแสงขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ
ไม่ได้ปลายังวัดโตอยู่
สนใจ ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
085 ครับ
085 545
545 5175 ครับ
5175 เป็นนั่นครับ
ครับผมหอยยอดน้ำมนต์ครับ
เอายอดหน้ามนต์นะครับเอา สนใจก็โทรมาสอบถามมึงเด้อนะครับ นะสาว ใหญ่ๆงามๆนะครับ14,000อันนี้ 24,500 ครับ
ได้ตัวไหน
ครับ แดดนะครับ ต้องหันหาเสียงดีๆนะครับบางที่ มันถ่ายยากหลบมุมแสงกันยากนะครับ ไปยางเลาะเหรียญไปอีกก็นะครับ ว่าคือหิวนอนแท้นี่ว่าหิวนอน ครับ ว่าหิวนอน <laughs> โอ้ว่าหิวนอนนะครับ ครับ ส่วนทรงบ่เป็นแต่นี่หรอกมันบ่อยากออกกล้องมันไดนะครับ บรรยากาศต่อรองกันก็คึกคักอยู่นะครับเดี๋ยวมียาง ว่าเหนือว่าทั้งนี้นะครับ งัวบหลายบันไดนะครับงัวบหลายบันไดนะครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่าผู้ชมหลายอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ท่านนี่เป็นต่อราคากันอยู่นะครับ ไอ้มินขอตั้งหลักจักหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงมันเข่าครับ เดี๋ยวมินขอตั้งหลักสักครู่นะครับ แสงมันแดดมันมากนะครับ ย่างลบแสงสักครู่นะครับ มีมันเล่อยู่นะครับ มีมันเล่อยู่นะครับ แต่ว่าชะโลเล่มันว่าท่านเสียดายเสียดายแห้งนะครับ ในห่างเพิ่นซื้องัวเนื้อ ในห่างต่อราคากันอยู่นะครับ ในห่างต่อราคากันอยู่นะครับ คุณทำคุณเพิ่นจ่ายเงินอยู่นะครับ ขายดีอยู่ดิ ครับขายดีอยู่นะครับ